โอเคครับทุกคน วันนี้นะ ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถคันใหม่ของผมนะทุกคน ซึ่งรถคันใหม่คันนี้อ่ะ ก็คือคันนี้นะ นี่ อ๋อ นี่ทุกคนมันคือ McLaren 650S GT3 นะทุกคน นี่ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าคันนี้นะ ซึ่งวิธีรับผมก็สอนไปแล้วนะ เมื่อวานนะทุกคน ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้นะ ก็นี่แหละทำกิจกรรมที่สนามนี้นะ เป็นแบบ parkour นะทุกคน นี่เห็นไหมมี stage 1 stage 2 3 4นะมีคนทำกันเต็มเลยตรงนั้นเห็นไหม นั่นแหละเราต้องขับรถคันนี้นะ แล้วก็ไปถึงด่านสุดท้ายนะทุกคนเพื่อรับเจ้าคันนี้นะ โอเค ซึ่งคันนี้อ่ะก็เป็นรถฟรีนะที่ว่า ผมว่าเท่ใช้ได้เลย <laughs> เขาบอกว่าผมขวางทางเขา โอเคเดี๋ยวผมไปเลยดีกว่า โอเค ซึ่งรถคันนี้ก็คือ McLaren 650 S GT3 นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอดลายดูนะ ให้ทุกคนแบบดูแบบคันเดิมๆนะ นี่ เดิมๆเป็นสีส้มแบบนี้นะ นี่คือผมไม่ได้แต่งอะไรเลยนะทุกคน เห็นไหม นี่เป็นสีส้มแบบนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาไป test เรื่องการขับการเลี้ยวหรือพวก top speed ให้ดูนะ นี่ผมแบบเป็นกิโลเมตรอยู่นะอันนี้ มาดูกันว่า top คันนี้เท่าไหร่ 317 กิโลเมตรนะทุกคน นี่ top speed เดิมๆนะ เดิมๆจ๋าเลยอะโอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลอง อัพเครื่องให้ตันดูนะทุกคน นี่เงิน700,000ตุ้ม โอเค มาดูกันนะว่า top เท่าไหร่นะทุกคน เมื่อกี้313นะ300กว่าๆนี่แหละ382นะทุกคนเมื่อกี้382เดี๋ยวผมจะลองแบบตรงนี้ดูนะนี่นะทุกคน381 382นะ ประมาณนั้นนะทุกคน7เกียร์ โอเค ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองอัพเทอร์โบด้วยนะ เทอร์โบก็เพิ่มแค่อัตราเร่งนะทุกคน โอเคกับอัพทุกอย่างนะ เปลี่ยนยางด้วยกับอัพเบรกด้วยนะ เดิมๆให้ขับหลังมานะทุกคนเป็น RWD นะ ผมก็โอเค ไม่ต้องแต่งนะไอ้พวกระบบการขับเคลื่อนนะทุกคน ต่อไปนะผมจะลองเอาไป test สนาม circuit ดูนะทุกคนเรื่องระบบการเลี้ยวนะ นี่ มาดูนะทุกคนว่ามันจะดีขนาดไหนนะเอ้ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ลายกลับไปดูนะ นี่เท่กว่าเยอะทุกคนใส่ลายเนี่ย โอเคนะทุกคน ก็นี่ก็คือแต่งเครื่องแต่งเทอร์โบแต่งยางแล้วก็อัพเบรกนะทุกคน มาดูพวกการขับเคลื่อนกันนะทุกคนว่าการเข้าโค้งจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะ เฮ้ยใช้ได้เลยทุกคน โอ้ย เฮ้ยโหดนะทุกคนโหดคันนี้ top speed อาจจะไม่ได้เร็วมากนะ380แต่ว่าเรื่องการขับเคลื่อน กับอัตราเร่งเนี่ยหลังจากอัพมาแล้วก็ โหดใช้ได้นะทุกคน หลุดสนามเนี่ยแบบไม่มีให้เห็นเลยนะ การหลุดสนามเนี่ย เห็นไหมทุกคนโคตรเท่อะ เนี่ยผมว่าแข่งหลายสนามเนี่ยก็ใช้ได้เลยสำหรับมือใหม่นะเพราะว่า มันเป็นรถที่ได้รับฟรีอะแต่ว่าจะยากหน่อยนะเรื่องตอนที่เรารับอะ นี่คือรอบคันของเจ้าคันนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวเริ่มจากภายในก่อนเลยนะ นี่ภายในก็คือเป็นเบาะเดี่ยวนะทุกคนเพราะเป็นรถ GT3 เป็นรถแข่งในสนามนะทุกคน นี่ด้านหลังมี roll bar ด้วยนะทุกคน ก็คือการรถพลิกคว่ำมาเลยทุกคนทำให้แบบคนขับปลอดภัยนะ นี่พวงมาลัยนะเป็นแบบพวงมาลัยรถ GT3 นะทุกคนเป็นพวกรถแข่งนั่นแหละ นี่จะเป็นเหมือนจอยสติ๊กนะทุกคนมีปุ่มอะไรเยอะแยะเลย ก็มีที่บังแดดให้ด้วยนะ แต่ว่าผมชอบกระจกอันนี้มากเลยมันเป็นแบบยังไงอะ มันประหลาดอะทุกคนกระจกอันเนี้ยดูดิเป็นทรงจรวดออกไปเลยนะแต่ว่า มีหลุมให้ด้วยตรงนี้ ผมก็ไม่เข้าใจนะมีให้ทำไมเป็นคาร์บอนนะทุกคนนี่ใส่น้ำมันได้ซ้ายขวานะ นี่ใส่น้ำมันเป็นรูน้ำมันซ้ายขวาเลยเพราะเป็นรถแข่งนะทุกคน เหมือนพวก Ford GT แหละ นี่สปอยเลอร์โอ้โหให้มาใหญ่มากนะทุกคน นี่มีอะไรไม่รู้ขาวๆด้วยตรงนี้ ก็ได้เป็นพวกโครงเหล็กอะไรที่เขาให้มานั่นแหละ นี่ ด้านหลังเนี่ยผมเหมือนว่าจะคล้ายๆกับแมคคาเรนคันไหนวะ นี่ทุกคนแบบเดียวกับแมคคาเรนคันนี้นะนี่ แต่อันนี้เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะทุกคน แบบเดียวกันเลยรุ่นแบบคล้ายกันเลยอะ ไฟท้ายเหมือนกัน นี่ โอเคท่อก็เหมือนกับแมคคาเรนคันเมื่อกี้นะ นี่ไฟแบบไฟท้ายนะเหมือนจะเป็นจุดๆคล้ายๆ LED นะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องนะ เครื่องวางหลังนะทุกคนคันนี้ โอเคด้านหน้าก็ขึ้นเชียร์แมคคาเรนก็ต้องยิ้มแบบสะแยะหน่อยนะทุกคน นี่ก็มีเป็นรูดูดลมอะไรเยอะแยะปกตินะทุกคนแล้วก็ นี่ทุกคนเห็นไหมล้อมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นน็อตตัวเดียวอ่ะ เป็นน็อตตัวเดียวผมก็ไม่แน่ใจนะเขาเรียกยังไงนะแบบรถทั่วไปอาจจะเป็นน็อต6ตัว4ตัวนะ ถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์ก็จะเป็นแบบ6ตัว แต่ว่านี่คือน็อตตัวเดียวเพราะว่าเป็นรถแข่งในสนามนะ นี่เป็นลายเบอร์6ด้วยคันนี้ diffuser ให้มาโคตรใหญ่นะทุกคนดูดิ diffuser โอ้โคตรใหญ่อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแต่งแบบที่ตัวเองชอบดูนะทุกคนว่าจะออกเป็นยังไงนะ
2,000 years later.
โอเค นี่เลยนะทุกคนที่ผมแต่งมานะ ก็แต่งไม่มากหรอกก็แค่แต่งสีภายในนะทุกคนเห็นไหมเป็นสีขาว ตัดกับดำนะ แล้วก็มีแบบไปแต่งสีเบรกนะทุกคนเป็นสีเหลืองนะ นี่แต่ว่าคันนี้โอ้โหทุกคนเห็นไหมเป็นเบรกแบบเอียงด้วยนะทุกคนปกติเบรกจะเป็นแบบอยู่มุมขวานะทุกคนส่วนมากอะ แต่คันนี้แบบเป็นเบรกอยู่ต่ำอะเป็นเบรก ล่างอะทุกคน นี่ ก็นั่นแหละทำสีเบรกกับโหลดเตี้ยแล้วก็ยืดล้อออกมานิดหน่อยนะให้รถมันเข้าทรงนะทุกคน นี่ เรื่องการขับของคันนี้ก็ผมว่าดีมากนะ การเลี้ยวอัตราเร่งอะไรต่างๆนะ พอเราอัพแบบตันเลยนะ ดูดูดูทุกคน โอ้โห คมมากทุกคนกันนี่ ดูดิขนาดความเร็วสูงยังแบบไม่หลุดนะทุกคน นั่นโหโคตรโหดอ่ะ นี่ทุกคนเป็นรถที่แนะนำไหมนะทั้งรับฟรี เป็นรถที่ดูเท่แถมลายให้ด้วยแล้วก็เรื่องการขับ โคตรโหดแล้วทุกคน โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากนะผมก็มารีวิวเจ้าแมคคาเรนคันนี้นะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ผมไปแล้วนะ